สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่าน ผมดร.ก้องภพ วังสุนทร ประธานกรรมการบริหาร สำนัก สืบสวน การทุจริต หรือ ซี พี ไอ บี ซึ่งเป็นองค์กรที่ เรา รวมตัวกันภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ ทุกท่านครับ ทราบข่าวจาก สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ ว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ที่ผ่านมา ได้มีการอนุมัติ โครงการ กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง สองแสน บาทต่อกองทุนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่ กองทุน ในครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนา ยังจะเหลืออีกประมาณไม่น้อยกว่า หกหมื่น กองทุนที่จะอนุมัติในรอบที่สองที่สามจนจนครบ ทีนี้ จากที่ องค์กรของเราได้รับการร้องเรียนจาก พี่น้องประชาชนและสมาชิกของเราที่มีเกือบทุกหมู่บ้านทั่วประเทศไทยณขณะนี้ ซึ่งก่อนที่จะมีการอนุมัติในครั้งนี้นั้น มีหลายพื้นที่บอกว่า มีพฤติกรรม ของเจ้าหน้าที่และผู้ประกอบการ ในการมีเงินทอน ของกองทุนนั้น สูงสุดมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง จะเป็นจริงหรือเปล่านั้น ทาง องค์กร หรือว่าสำนักสืบสวนการทุจริตของเรานั้น ก็จะ ลงไปตรวจสอบ รวมถึงพี่น้องประชาชน ในแต่ละหมู่บ้าน สามารถที่จะร้องเรียนมายังองค์กรเราได้ ร้องเรียนมาโดยตรง เลยครับแล้วเราจะลงไปตรวจสอบถึงแม้ว่าบางโครงการนั้นได้รับการอนุมัติเงินลงไปแล้ว เราจะไปตรวจสอบดูว่า สองแสน บาทที่ โครงการได้รับการอนุมัตินั้น เนื้องาน เนื้อของสินค้าเนื้อของโครงการ มีการทุจริตมีเงินทอน อย่างที่มีพี่น้องประชาชนและสมาชิกของเราร้องเรียนกันมา จริงหรือไม่ ซึ่งถ้ามีการทุจริตกันจริงครับ เราก็จะดำเนินการตามกฎหมาย ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตามกฎหมายเอาผิดของคนที่ทุจริตเงินภาษีพี่น้องประชาชนให้ถึงที่สุดครับก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยครับขอบคุณมากครับ